ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสิพามา นำเสนอวิธีโกกผมด้วยใบกาวนะคะ ช่างของเราคือคุณสุวรีสนอนะคะ ส่วนนางแบบที่จะมาทำผมคือคุณสุภาพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่คือใบกาวแม่นบ่คะ
แม่นค่ะพืชสมุนไพรค่ะ
มีชื่ออื่นบ่คะ
บ่ค่ะ เขาเอิ้นกันจั่งซี้ล่ะ แต่บ่แน่ใจเด้อค่ะ
อ้าว <laughs> สันเดี๋ยวต้องไปค้นหาแม่นบ่คะโอเคค่ะนี่คือการเก็บใบกาวรูดเอาใบใบมันเนาะค่ะใบอ่อนหรือใบแก่คะคุณ
ค่ะ อ๋อได้หมดค่ะ ได้หมด
คุณสุวรี
ได้หมดค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็ต้องริแหน่เด้อค่ะ มันจะได้แตกใบขึ้นมาใหม่ใหม่เรื่อยเรื่อยน่ะค่ะ
ต้องริ
ต้องริใบมันออกแหน่
ริใบมันออกเนาะค่ะโอเค
ใบดิบ ค่ะ
มาได้แล้วเขาก็เอามาปั่นเนาะค่ะ
ค่ะ มาทำการปั่น ปั่นให้มันละเอียดด้วยค่ะ ปั่นกับน้ำเปล่า
ปั่นกับน้ำเปล่านะคะปั่นให้ละเอียดเลย
แต่ว่าบางคนเขาก็รสเขาก็ใส่ดอกอัญชัน
อ่าฮะ
ว่านหางจระเข้นะคะ
อ่าถ้าแม่นอยากให้สีอื่นเนาะก็ใส่น้ำอัญชันหรือว่าว่านหางจระเข้แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ
แต่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ปั่นกับน้ำเปล่าเนาะค่ะ
ค่ะ ปั่นกับน้ำเปล่านี่ค่ะ
โอเค โอเค ค่ะผมของนางแบบของเฮ้าค่ะนี่คือคุณแต๋วค่ะคุณสาง คุณแต๋วหรือคุณสุวรี ส่วนนางแบบที่จะมาทำผมคือพี่เติงนะคะพี่เติงกับพี่แต๋วนะคะตระกูลตอ
ขยับเดิน
นี่คือใบกาวที่เราปั่นแล้วเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอน ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ โอเค นี่ค่ะเป็นการเริ่มต้นเนาะ
ค่ะ แบ่งผมนะคะ
ช่างก็จะแบ่งผม
ทำเหมือน มีมีซับไตเติลอยู่บ่ ทำเหมือนโกกเอ่อ สารเคมีนะคะโกกปกติ
ปกติ อ่ะ วิธีง่ายๆค่ะจกจากโถเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ช่างของเราทุ่มทุนสร้างมากจกจากโถค่ะ มันคือกรรมวิธีจริงๆ
ถ้วยหายค่ะถ้วยหาย
ถวยหายค่ะ
เจ้าแรกของปีใหม่บ่นี่
อืม เนื่องมาจากช่างไม่ว่างนะคะ ติดภารกิจออกอีเวนต์ค่ะ วันนี้
ทำงานของสังคมค่ะ อสมนะคะ
อ่า
ลูกค้าที่หัวขาว
โอเค
อย่าว่าแต่ลูกค้าเลยค่ะ ช่างก็บ่มีเวลาโกกค่ะ
เห็นบ่ ไม่เป็นความรู้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮาใบกาวเอาใบกาวผสมกับน้ำนี่ มันสิกลบผมขาวดีกว่าบ่คะ
มันจะออกแดงสำหรับคนที่ชอบสีสด
อ๋อ
สีแบบเอ่อเป็นแดงเป็นส้มอะค่ะสีสดแต่ถ้าว่าถ้าอยากให้มันซอฟต์ลงโดยที่ว่า
อ๋อ
อ่า มันจะออกม่วงนิดๆ สีไม่ออกสดมาก เขาก็จะใส่ดอกอัญชัน
ค่ะ
นะคะ ใส่
ระหว่านหางจระเข้ล่ะคะ
คือ ค่ะ
ว่านหางจระเข้ทำให้ผมนุ่ม
ผมผมนุ่ม
อ๋อ โอเคค่ะ
บางทีก็เป็นทุกอย่างที่เป็นพวกใบไม้สีเขียวที่ เอ่อ มันมันก็ได้นะคะ คือ ถ้าใส่ อ่า ใบฝรั่งใบบักซีดาเฮานี่ค่ะ
อ่าฮะ
มันกันผมร่วง
อ๋อ ถ้าใส่ใบบอกสีดากันผมร่วง
ค่ะกันผมร่วง
ถ้าฝรั่งเป็นโตโตล่ะคะ กันอีหยังใดคะ
อันใดคะโตโต
<laughs> ฝรั่งเป็นโตโต
พลังเป็นโตโต้ได้ การอดอยาก
<laughs>
การอดอยาก โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะ ถ้าแม่นเฮาแฮงแต่เอาไว้นานนี่คือมันแฮงแต่สีแดงแม่นบ่คะ
มันก็เหมือนกินปกตินะคะ มันก็กินอิ่ม กินอิ่มเหมือนเขาโกกอ่าสารเคมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าสารเคมีเขาไหวโดน มันก็สิแสบหนังหัว
แสบทั้งหัวเนาะ
ค่ะ แต่สมุนไพรนี่เขาไหวเมิดมือก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าบางคนเพิ่นมาโกกแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นตอนเย็นเพิ่นก็จังค่อยมาล้างค่ะ
ค่ะ
ก็ได้
โอเคค่ะ คือการโกกใบข้าวอยู่ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเราจะทิ้งไว้นานขนาดใดก็ได้ เพราะว่ามันบ่กัดหนังหัวของเราเด้อค่ะ แฮ่งแต่นานแฮ่งแต่สีออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามารอเบิ่งความสำเร็จต่อไปนะคะ ในอนาคต
อันนี้
รอสักครู่
จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ่า ตกลงว่าหนึ่งหรือสองคะ
ค่ะ แล้วคุณนี่เพิ่นจะเอาสอง
อ่า โอเคค่ะ
แต่ว่าบางคนคนที่เป็นครูอะค่ะ เขาก็มีเสื้ออยู่แล้วผมเพิ่นก็จะไว้แค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าคุณครูบ่มักแดง
อ๋อค่ะแล้วแต่ว่าเชื้อผมคนเนาะ
เด็กเขาอยากเป็นระเบียบ
มันก็ออกตามสีแล้วแต่พื้นสีผมเฮา ถ้าคนผมสีเข้มแน่ก็สิออกซ่าแน่เนาะ
ค่ะ ค่ะก็จะต้องโก
มันก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นสีผมเฮา
ค่ะ
สีก็เริ่มเปลี่ยนไปจักหน่อยแล้วเด้นี่ อ่ะ ตรงนี้คือบ่บ่ห่มค่ะนี่ข้างๆหูนี่ค่ะ
เออ มันเลื่อนขึ้นว่าเป็นหยัง
อ๋อ เอาผ้า
มันเลื่อนขึ้น
โอเค
รอเวลาค่ะทีนี้
อ่าทีนี้ก็รอหนึ่งหรือสองชั่วโมงตามที่
ลูกค้าต้องการ
ลูกค้าต้องการนะคะ
เจ็ดสิบก็ชั่วโมงนึงนะคะ
เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาและเปล่าประโยชน์ พวกเราสาวสาวสาวจึงรวมตัวกันไปจกส้มตำข้างบ้านช่างนะคะ มาเด้อค่ะมากินตำส้มกัน ลาบหมูปลาย่างส้มตำมาจ้า ล้อมวงมาเร็ว สำหรับการล้างผมนะคะ ร้านไม้หอม ใช้ครีมนวดล้างให้นะคะ ไม่ใช้แชมพู
อ่า
เพื่อ
ผมจะได้นุ่มนะคะบางคนไปโกกที่อื่นเขาบอกว่าทำไมผมแห้งผมแข็งแต่ที่ไม้หอมไม่ไม่แห้งไม่แข็งนะคะเพราะว่าเรานวดสี่ห้าครั้ง
อ่าสรุปเป็นร้านไม้หอมหรอที่แรกว่าร้านคุณสุวรีอ่าขอแก้ข่าวนะคะ ร้านร้านคุณสุวรีหรือร้านไม้หอมนะคะ Facebook ก็ไม้หอมดอมดมนะคะ ถ้าไม้หอมเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องดอมดมด้วยค่ะ <laughs> ถึงของสุดท้ายเด้อค่ะ ผมแล้วล่ะเนาะค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ คุณไม้หอมบ่หัวไปเฮียนมาจากไสคะ
อ๋อบ่ได้เรียนค่ะพอดีสมัยเรียนมัธยมนะคะมีเพื่อนเขาเป็นช่างเสริมสวยกับตัวเองก็มักเขาไปเล่นนำเพื่อนเพื่อนก็สระผมให้เมื่อใดที่ลูกค้าเขาหลายก็ซอยเพื่อนสระผมแหน่เป่าผมแหน่ค่ะรอ
อารมณ์คู่พักรักจำเนาะค่ะ ก็เลยได้เป็นความหูไปเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าคะมักบ่คะ
มาค่ะ
มักค่ะ โอเคเด้อค่ะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าขอบคุณช่างเสริมสวย ร้านไม้หอม ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ